PINKPAWPAL ฟาร์มแมวเปอร์เซีย รางวัลอันทรงเกียรติของชาวไทย และผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียม นอกจาก PINKPAWPAL จะเป็นฟาร์มแมวเปอร์เซียและเอ็กโซติก ที่มีชื่อเสียง และได้รับรางวัลระดับโลกมากมายแล้วนั้น เรายังเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียม ภายใต้แบรนด์ PINKPAWPAL ที่ครองใจผู้เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยง ในวงการประกวด และครองใจคนรักแมวจากทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ PINKPAWPAL คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ ทั้งความเชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงมากกว่า 20 ปี จึงสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลจริง และครองใจแมว ทั้งในไทยและทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ PINKPAWPAL ออกแบบมาเพื่อดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างครบครัน ทั้งความสวยงาม และดูแลสุขภาพ จากภายในสู่ภายนอก แบบ 360 องศา โดยผลิตภัณฑ์ประกอบไปด้วย กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลใบหน้าและดวงตาให้สะอาดสดใส และดูสุขภาพดี กลุ่มผลิตภัณฑ์ครีมและแชมพูทำความสะอาด สูตรต่างๆ ที่คัดสรรจากธรรมชาติ มาเพื่อบำรุงและปกป้องขน และผิวหนังจากเชื้อรา ให้สะอาด นุ่ม ชุ่มชื่น กลุ่มผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดหู พร้อมป้องกันและรักษาไรในหู และสเปรย์บำรุงขน ลดขนพัน ใช้ก่อนหวีขน หอมสดชื่น เหมือนอาบน้ำใหม่ทุกวัน กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มน้ำหนัก บำรุงขนสวย ไม่ร่วง เพิ่มภูมิคุ้มกัน เพิ่มความอยากอาหาร กลุ่มอุปกรณ์ grooming เกรดพรีเมียม ผลิตจากวัสดุคุณภาพดี และออกแบบให้ใช้ง่าย และปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงมากที่สุด เพราะเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรา วางใจให้ PINKPAWPAL ได้ดูแลเด็กๆของคุณสิคะ รับตัวแทนจำหน่าย โทร 089 818 5858 พิงค์พอเพา